สวัสดีครับ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมคนถึงไปศรัทธาเด็กลัทธิเชื่อมจิต แค่พ่อกับแม่แอบอ้างลูกว่าลูกตัวเองเป็นลูกเทพทีนี้ก็มีคนได้ ก็เห็นอยู่ว่ามันเป็นเด็กธรรมดา เดินดิน กินข้าว ไม่มีอะไรที่จะบ่งบอกว่าเป็นเทพเลย ทั้งนิสัยก้าวร้าวก็เห็น มันสารพัดอะ ไม่มีอะไรที่จะบ่งบอกว่าเป็นเทพเลย ออกก็ออกมาจาก ไอ้อีแม่น็อกแล้วก็อีพ่อ แม่ก็เป็นคนธรรมดา ไม่มีบ่งบอกว่าเป็นเชื้อชาติสูงส่งอะไรเลย เกิดจากคน ธรรมดา ส่วนลูกก็เกิดมาจากลูกธรรมดา แม่ก็ยังจะไปยกให้เป็นลูกบุญธรรม ว่าลูกตัวเองเป็นลูกบุญธรรมเจ้าแม่กวนอิมเป็นอนาคามีกับชาติ จุตินาคราช เป็นลูกสักยมุนีเพื่อ แค่พ่อกับแม่อ้างมาแค่นี้นะก็มีคนไป เชื่อไปศรัทธานะ แล้วก็มันมีอะไรมันบ่งบอกว่าเป็นเทพ ก็เห็น เป็นเด็กธรรมดา กินขี้นอน หรือ ว่าที่ว่าสอนธรรมนั่นน่ะ มันสอนธรรมได้คนเดียวเหรอ เด็กมันสอนธรรมได้ทุกคนแหละ เห็นอีกคนนึงนะเด็กที่ออกรายการ ดัง ซิปเปอร์เทน เด็กสวดมนต์ จำได้ทุกข้อ ที่ชี้ พระหงส์ก็สวดได้มหาการุณิโก สวดมนต์ได้ ทุกบท พาสวดพานำ ภาษาบาลีเก่งด้วย อย่าบอกนะว่าเมืองไทยอัจฉริยะเก่งๆเท่านั้นแหละ หรือจะเอาธรรมะเหรอ ส่วนเด็กเทพเนี่ย ดูตรงไหนว่าเป็นเทพขอถามหน่อยดิ ฮะมันเป็นเทพตรงไหน เดินก็เดินยังต้องให้แม่เดินให้พ่อกับแม่จูงอยู่เลย เด็กตั้ง 7-8 ขวบแล้ว ขนาดเดินยังต้องให้พ่อกับแม่จูงแขนเดินเลย โอ้ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าคนทำไมมันถึงได้ห่างไกลศาสนาซะขนาดนี้ไอ้คนที่มันไปหลงเชื่อ ที่เขาว่าญาติธงญาติธรรมออกมาออกหน้าออกตาเถียงแทนลัทธิเชื่อมจิตเนี่ย เด็กอมมือยังดูออกเลยลูกสาวผมนี่ยังรู้เลย มันสอบได้ทำตีด้วยซ้ำไป ก็คนมันมีกิเลสแท้ๆลัทธิเนี่ยจะให้แทนที่จะสนับสนุนให้คนไปกราบไหว้คนที่เขามีหลัก มีใบประกันรับรอง ก็อย่างว่าถ้าจะเป็นครู คุณครูก็มีใบรับรองมีวิชาชีพมา จะเป็นหมอเขาก็มีใบประกาศนียบัตรว่าเป็นหมอรองรับ เป็นพระมาสอนเทศสอนธรรมก็มีใบปริญญาประโยค9ปริญญา9หรือว่าเขามีใบรับรอง เป็นวิศวะเขาก็มีใบรับรอง ออกชั้นประถมปมัธยมเขาก็มีใบรับรอง ไอ้นี้ไอ้เด็กเทพไหนที่ว่าเป็นเด็กเทพเนี่ยมันมีใบอะไรรับรอง เทศสอนธรรมะมีใครออกใบรับรองให้มัน รับรองที่ออกให้มันก็คืออะไรรู้ไหมพ่อกับแม่ อุตริสร้างเรื่องขึ้นมา ผมฝากไว้ให้คิดด้วยแค่นี้แหละครับ